วันนี้จะมาอัปเดตหนังเข้าใหม่ครับ Eternal ครับ หนังของ Marvel ครับ นี่ครับ City of Lies คดีไม่เงียบ หนังมีจอห์นนี่ เดป ฟอเรสต์ วิทเทเกอร์ นำแสดงครับ แล้วมาต่อด้วยหนังเกาหลีครับ คืนฆ่าไร้เสียง ต่อด้วยหนังไทยครับ เรื่องใหม่ ขำๆฮาๆสไตล์เหนือๆครับ อำนวยการสร้างด้วยกงเกียรติขมสิริครับ และไม่ควรพลาดครับ Eternal ครับ โปรแกรมเด็ดของจักรวาลมาเวลครับ
Or any war, all the other terrible things throughout history.
We were instructed not to interfere until now.
You hear that? Eternals assemble.
Whoa. Hi.
Hello.
Hey, who's your gardener?
This planet and these people have changed all of us. When you love something, you protect it. For eternity.
Marvel Studios Eternals.
What's your superpower?
You know that your babysitting privileges are completely revoked.
ไหวก็นี่มึง
มัน
อ้าวส้มเปลือกรถมึงสตาร์ทมือบาเจตีนอ้าวจูแวนเปิดมาคนกรุงเทพ
แต่กู
เป็นไรป่ะครับ
อ้อยอ้อย
ส้มป่อยนี่ดูภูมิใจกับความเป็นภาคเหนือจังเลยนะครับ
ไอ้แวนมันก็ดูดีแต่นะ perfect กุอย่างเป็นจะมาชอบมีมากล้ามมักลูกแบบมึงอีก
กูบุกินละ
วันปู่มาหับกูไปกินลาบบ้านมึงได้ก่อน
พี่ก็ชอบที่ส้มป่อยเป็นส้มป่อยแบบเนี้ยมันก็น่ารักดีออก
คนเมืองกับคนกรุงเทพเนาะ
มึงกูกลัวไอ้เขาบอกเอากูอะถ้ากูจีบมึง มึงจะเป็นแฟนกูก่อน
ถ้ามึงไม่ได้หูสึกอย่างกะหาแต่มึงจะไปอู้จะอี้ได้ก่อน
เฮาบ่เกยฮู้คนที่สำคัญมันมีก้ามอกใด เฮาบ่เกยฮู้วันที่สวยงามมันมีก้าต่อใด บ่เกยฮู้เวลาที่เฮามีกัน นั้นดีหมอกใด บ่เกยฮู้ว่าความคิดถึงมันทรมาน ต่อใด บ่เกย บ่เกยจะลืม
ใครจะห้ามมึงอย่างกูวะ
ก็มิ่งแบบมึงเนี่ยน่าฮักที่สุดแล้ว
ท้ายนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ